สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสุขุทุกคนครับ มามื้อนี้ครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับสำหรับวันหยุดเนาะวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง ขึ้นเขาแล้วครับบ่มีหยังครับ หน่อไม้เบิดครับพี่น้องครับสิพากัน ไปหาหน่อไม้ครับมื้อนี้ครับกับทีมงานครับ ก็รอติดตามชมครับคลิปนี้ครับ สิมีทีมงานไปสามสี่คนคือเก่าแล้วครับ ครับผม
ไม่เช้าดู
ทีมงานของเฮาก็ เซฟไม้ธนัดแดกครับมื้อนี้ครับ
เนี่ยถ้าไปขึ้นตรงตรงตรงเส้าหลินเนี่ย ตอนนั้นผมความ
มื้อนี้ครับ <laughs> เนี่ย ใส่เสื้อแล้วมันสมส่วนนะบ่นะ เสื้อเสื้อ เสื้อมันไอ้น้อยกว่าตัวเตะ ครับมื้อนี้ครับไปกับหัวหน้าใหญ่ครับหัวหน้าใหญ่แบบ เล่าจังใดล่ะเราไปปลูกเองครับมื้อนี้ครับ เราสิพาไปเบิ่งสวนเราปลูกเองครับมื้อนี้ครับหัวหน้าใหญ่ครับ ยาไม้ครับ นี่ครับ ใครขาดเงินขาดหยังก็ปรึกษาเราได้แล้วว่าเงินหลายครับเงินเก็บหลาย เออในกระปุกก็เนี่ยอยู่แอดแอดครับ นะครับทีมงานเราก็มาพร้อมแล้วครับพี่น้องครับ นะครับ เมืองครับสุดขึ้นเขาครับ นะครับ สุดขึ้นเขามาอยู่เมื่อนี้ก็สิขึ้นเขาอะ หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องครับ นะครับ อันนี้เซฟเต่าออกมาครับมื่อนี้ครับเซฟเต่าออกโล่งครับ เตรียมสุดกันฝนย่างคักสิไปหาตัวบ่บ่มื่อนี้วะ เมืองครับสุดกันฝนปานสิไปเอาตัวครับมื่อนี้ครับ
แม่ก็ไม่ได้เอามา
ไปครับพี่น้องเดินทางครับ ไปครับ
หน่อไม้ครับ
อ่าเดี๋ยวครับ
ก็จะไม่พูดว่าผมมาหาไม่ใช่ได้มาหาหน่อไม้
อืม
มาหาตังครับผมมาหาหน่อไม้ที่ไต้หวันนะครับ
ครับ อันนี้ก็ไอ เจอครับ
เชียงรายครับ
ครับ
มาหาหน่อไม้ครับ
ครับ
มาหามาหาตังครับ
ครับเจอสุดล่อครับนะครับอ่า จังหน่อยก็สิเป็นไอ้พระธุดงค์ลงป่าแหละครับพี่น้องครับมื่อนี้ครับ ครับไปครับพี่น้องครับ
หัวหน้าเลยนะครับ ไป
จักสิพากันมาเอาหน่อไม้หรือสิพากันมาถ่ายวิวครับมื้อนี้ครับ
เมื่อเจ้าเนี่ยดีนะก็เหมือนกันเลย
นะครับ
ทำไมต้องมาหาผมอ่ะ
<laughs> นะครับ โอ้เสียหน้าต้องเฮ็ดคลิปคลิปรถลงว่ามีแต่รถคันงามๆครับนะครับ
เนี่ยครับนี่ครับ ไปหาหมอ
โอ้
นี่แหละครับ
ไม้
ไอตัวนี้เนี่ยตัวตัวตัวกล้องใช่ไหม
รถนี้ครับ เฮียเพิ่นว่าสิประมูลขายครับ
เจ้ากลับไปตรงกล้องนี่บ่นี่บ่
ตัวนี้ไข่ตัวนี้
เออไม่ไม่ถึงว่าตอนที่วาง
เออ
นะครับ
หางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยไอตัวกล้องเลยใช่ไหม
ครับเออ
เฮียรถคันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
มึงเจ็บกันลูกพี่
ครับเดี๋ยวสิประมูลขายเริ่มต้นที่ประมาณบาทหนึ่งครับเนี่ยครับประมูลกันขึ้นมาเรื่อยๆครับ
บาท มาห้าบาทก็ขึ้น เอาตัวเข้า
นะครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวสิรอบหน้าสิไอ้
สอง
ลงไฮไลท์คลิปรถครับมีแต่รถคันงามๆครับรถไต้หวันครับ
เอว สวยสวยลูกพี่สวยสวย
จักรยานไฟฟ้าครับเนี่ยครับ
อันนี้ครับ
นะครับ
แก้วครับ
อันนี้ก็ประมาณเริ่มต้นที่ไอ้
ไป
บาทห้าสิบครับเริ่มต้นประมาณครับ ประมาณบาทห้าสิบข้อที่ที่ละบาทห้าสิบครับเนี่ยครับ <laughs> นะครับ เอามาเบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งเทือกเขาครับ อันนี้เทือกเทือกเขายังกระเพาะนี่เฮีย ทางเทิงสิเป็นวัดครับ
วัดเส้าหลิงไง
ทางเทิงแต่ทางเทิงนี่สิเป็นวัดเส้าหลินครับพี่น้อง วันดีคืนดีวันพระวันศีลเนี่ยก็สิมีพวกจอมยุทธลงมา เออจอมยุทธลงมาเหาะลงมาก็แต่ว่ามาฝึกวิชาครับดำน้ำครับดำน้ำดำดินนี่แหละครับ ฝึกวิชาเนาะครับพี่น้องครับอืม ฝึกวิชาดำน้ำดำดินเหาะลงมาครับฝึกวิชาหยุดครับ อืม ดันรถขึ้นไปดันรถขึ้นไป นะครับบรรยากาศขึ้นเขาครับบูป่าบูบูเขาเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ เฮียเพิ่นขึ้นครับขับรถขึ้นบ่ได้ได้จูงขึ้นพี่น้อง อืม เอาครับก็มาถึงที่มาแล้วครับพี่น้องครับนะครับ เบิ่งทีมงานเราเตรียมพร้อมครับ
ที่จุไม้แล้วครับมา
ยุงก็จากหลายครับก็เลยพากันใส่ชุดกันฝนชุดแขนยาวมาด้วยครับพี่น้องครับ
บอกไปห้องกลับบ้านนี่ตัวลานรถป่ะเนี่ย
นะครับ นะครับ
ร้านร้าน
โอ้โห รถกู
เออไปไปไป
ครับ รถก็อยากมีปัญหาครับเบิ้งพี่น้องครับ เออ
ไป
ไปครับนะครับ
หาหน่อไม้นะครับ
ครับไปครับพี่น้องครับ เสียบเต่ากระจัดแล้วครับมื้อนี้ครับจักทางอย่างบุ เฮ็ดหยังละพี่นะ
หาหน่อไม้หาหน่อไม้
หาหน่อไม้อย่างหาหน่อไม้หรือหาเฮ็ดน่ะคือเข้าไปหมุนเข้าไปคักแท้เบิ่งครับ อ่า อันนี้ครับ ทีมงานจากบึงกาฬครับ อืม นะครับ หาหน่อหมอกหน่อไม้ เบิ่งบรรยากาศฮ้อนครับมื้อนี้ครับฝนตกกันยังฮ้อนอยู่ อืม โอ้หน่อไม้ครับเบิ่งครับ เบิ่งหน่อไม้ นี่ครับเอามาแล้วครับ นี่ครับ หน่อหนึ่งครับ ใส่ใส่เบิ่งดูหน่อไม้นะ นะครับเบิ่งครับ โอ้ครับ เสี่ยวแต่ละหน่อเอาย่างเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งรถ อืมได้แล้วครับ สี่หาหน่อแล้วขึ้นมาเทื่อเดียวเนาะพี่น้องบึ้ดเดียวแป๊บเดียว นี่ครับ กับมาวันเฮียหมายแล้วครับมาเบิ่งครับเพื่อเราเห็นอย่างพี่น้อง ขึ้นต้นไม้บ่ปีนบ่ได้ เออ เบิ่งการขึ้นการอยู่ก็ลำบากเนาะ สิหาหน้านี้ก็ลำบาก เบิ่งครับห้อยห้อยเล่าลื่นลงตามติดชั่วโมงนี้ตามติด วิธีการหาอยู่แบบ เฮียหมายเพิ่นแล้วสิพามาอย่าง ว่าหน่อไม้เราหลายเราเลี้ยงไว้ครับเราปลูกไว้เนาะ อืม ครับ เอามาจากถุงหรือมาจากกระสอบเมียมื้อเนี่ย
แล้วไปเก็บเปลือกนี้
เหรอมากี่กระสอบ <laughs> เอาครับผู้ถ่ายกับหัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อโทษเด้อมันจากหัวเนาะบางเทื่อบางคลิปก็ได้ มาเบิ่งวิธีการเล่าเอา
หน่อตัวนี้มาสูนเลยไหมเนี่ยเห็นไหม
ฮะ
สอนหน่อเนี่ย
ครับ
เนี่ย
เบิ่งครับ
สูนแล้วเนี่ย
โอ้ยข้าวดากเด้
โอ้กูลำบากนะกู
กะกิ่งมันน้อยกว่าตัวครับเราว่า
เอาเนี่ยบุไปไง
นะครับ แล้วก็หมุนหน้าเต็กเนาะเอา นะครับ ไอ้หน่อไม้นี่จะปลูกมาจากปีแล้วนี่เฮีย ฮะ หน่อไม้ปลูกมากี่ปีแล้ว เบิ่งเอาครับการหาอยู่หากินแบบของลาวเนาะจำนวนธรรมเนียมแต่ละบ้านบ่คือกันครับ วิธีการเอาหน่อไม้กับคนละแบบได้พี่น้องเลย เบิ่งการเล่าเอา <laughs> แล้วโหดเกินครับนี่ขาขาขาดุครับ บุบัน เออ บุบันดันย่างเดี๋ยวเราอ่ะ
โอ้หมวกอะไร
เขาบอกว่าทาแป้งยุงบ่กัดว่าซั่น ผมทาแล้วแห่งกัดผมไปเบิ่งในคลิปมาพี่น้อง เบิ่งยุงกัดเต็มหน้าเต็มตาผมนึง ฮะ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศครับ ครับเบิ่งเฮียเพิ่น จะได้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์เลยครับพี่น้องครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์สุขูสุคนครับพี่น้องครับ หนุ่มสกลสร้างฝันครับ มาเมื่อนี้กับมา แบบมาหาหน่อไม้คือเก่าครับ ยุงก็หลายพี่น้อง เบิ่งแต่ยุงโอ้แต่ตัวยุง ตายคามือเลย เบิ่งครับบรรยากาศ ครับ กำลังเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อทีมงานหนุ่มสกลสร้างฝันครับ ฝากกดติดตามเนี่ย อันใดว่าบ่ถือว่าบ่หยังกะ บ่ดีบ่งามก็ก็ต้องขอโทษเนาะครับพี่น้องครับ บางสิ่งบางอย่างเขาก็บ่จักเนาะ ครับ เบิ่งวิธีการเราครับ เอาไหม <coughs> นะครับเรามาก็มาคนเดียวตอกแต่ละเทื่อตีสี่ตีห้า บ่บอกไผเราอ่ะ คือไปหาอย่างนี้เอาบางเทื่อก็เอาโมแบตมาการเอาแล้วอ่ะ นะครับเบิ่งวิธีการเอา นอใหญ่ว่ะ โอ้นะครับ อืม ยุงกระหลาย นะครับ เบิ่ง ก่อนนี้ครับก่อนนี้ก่อเดียวนะครับพี่น้องครับ ก่อเหนียวได้เป็นกระสอบพี่น้องคือเบิ่งก่อมันใหญ่ครับ อืม เห็นไหมเห็นไหมขึ้นไปเลย โอ้ ค่อยๆหยองขึ้นไปนะอย่าไปหยองแรงนะ เดี๋ยวแค่หลุดเลยนะ <laughs> อย่าไปหยองแรงนะเดี๋ยวแค่หลุดเลย <laughs> ย่างก็ย่างสิ จักสิวินอย่าง เออ เราวินยุงหรือวินอย่างย่างซิเมื่อกี้นี่เราก็ได้พี่น้อง เบิ่งครับช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดมื้อนี้ช็อตเด็ดกีฬามันๆครับเบิ่งครับ อ่าจังหน่อยเราก็สิปีนเถาวัลย์ลงมาคือท่าซ่านนี่แหละครับพี่น้อง อืม ถึงพี่จะอ้วนเราอะพี่พี่ก็ผิวนะเราอะ <laughs> มึงครับ ขึ้นไปน้ำบ่ได้ นะครับ มึงวิธีการเรา <laughs> เยี่ยมเยี่ยมบ่ถึกเด้อตัวรูดลงมาเด้อถ้าไรลงมางานเขาที่พอ นะครับ
โอ้ลำไยนี่แข็งว่ะ
อะไร
ลำไยแข็ง
มันมีหมากไหม อืม อย่าทำแรงนะเดี๋ยวแค่หลุดเลยนะ วิธีการเล่าของเราอย่ากิ้งลงมาเด้อเฮียเด้ออย่าพลิกลงมาเด้อ
อยู่ก็เยอะชิบหายเลย
เบิ่งครับวิธีการเราครับ สุดยอดครับวิธีการเรา นี่ครับ ท่านพาไปหาตัวหาแตนได้การเลยครับ หมุนอย่างเดียวพี่น้อง นะครับ
ดีกว่า โอ้หนามไหมนี่เป็ด
เบิ่ง ขาลงมาครับ ได้คลิปเทสสายขนาดเลยเจ้าเงี้ย เอาครับจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับ
พอแล้วมั้ง
มามือนี้ครับมามากับสายห้าครับมือนี้ครับสายดันสายห้า สายขยัน เอาลง นะครับ ยามลงก็ลำบากยามขึ้นก็ลำบากพี่น้องเบิ่งวิธีการลง เออเออ ไปแล้วพี่น้อง ยามลงยามลงก็ลำบาก ได้แผลเลยไหม เบิ่งหน่อไม้ครับหามากอะ นี่แต่หน่อใหญ่ๆพี่น้อง นี่ครับ หน่อไม้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยมึงครับพี่น้อง หน่อไม้ครับเดี๋ยวสิพาได้พากันปอกนะครับ พี่น้องครับ บัดนี้ปอกก็พากันพ่อแล้วครับเดี๋ยวสิได้พากันเมื่อบ้านแล้วเนาะ นั่นมันหลาย <laughs> เบิ่งครับ เขาว่ายุงบ่ยุงบ่กัดครับทาแป้งครับสูตรกับเจ้าว่า นี่ครับแล้วจัดหนักเลย จัดหนักเต็มที่เลยครับอาบแป้งครับ น้ำบ่อาบครับแต่เมื่อคืนนี่โปแต่แป้งพอแล้วว่า ใส่แต่แป้งก็พอแล้วยุงบ่กัดยิงแก้วด้วย
ยุงอะ
นะครับเรื่องวิธีการปอกของเรา นี่ครับ ใส่มือเจ้าของเด้อนะครับ เฮากับสิพากันปอกอยู่นี่แหละครับเพราะว่าเอาเมื่อบ้านเมื่อหยังมันบ่มีที่เก็บเนาะพี่น้องเนาะบ่มีหม่องเอาถิ่มเจ้าสิเว้าให้ ก็ปอกอยู่นี่ไปก็ ล้างน้ำกับนั้นเลย ล้างล้างน้ำแล้วก็ต้มเลยครับพี่น้องครับ
อันไหนอันไหนอันไหนที่ที่จะต้มก็ต้มอันไหนที่
อืม
จะดองอยู่
เออใส่แว่นยุงจัง
เออ
ยุงจังบ่กัดตา
ซุปเปอร์ ไอตัวสีอังไอตัวโน้นเนี่ย สีอังไอตัวไอตัวไอตัวนี้เนี่ยมองไม่เห็นอ๋อ
เออ เออเดี๋ยว
อยู่ เลยก็มันอะไรหัวน้ำอีก
เราอะ ยุงจังบ่กัดตาเออใส่ไว้ตัว รู้สึกว่าจะดีขึ้นไหมยุงกัดเยอะไหม
มองไม่เห็นเลยนะ แว่นตาอะไรมาดามเทวะ โอ้ผมปอกไม่ได้เลยบัดนี้ข่อยมองไม่เห็นเลยบัดนี้
โอ้ยผู้ผู้ท้ายกับหัวพี่น้อง
ข่าวแล้วเนาะ
<laughs> บ่เมื่อยเลยบาทนี่เห็นแบบนี้ก็มีสีสันนะครับ พี่น้องครับฝากเป็นกำลังแรงใจครับ อีกอย่างหนึ่งกับพี่น้อง
น้องมองไม่เห็นไหมเอาเก็บไว้ก่อน
พี่น้องคนไทยสุขุสุขคนครับ
หิวน้ำเดี๋ยวนี้
ฝากเป็นกำลังแรงใจ พี่น้อง อืม ปัญหาโรคโควิดก็หลายเนาะโรคระบาดก็หลาย
อันนี้อันนี้อันนี้สามหน่อไม่ต้อง
เออเมืองไทยก็แห้งหลายช่วงนี้ครับ ประเทศนี้ก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดครับ ก็เจ้าป้องกันดีอยู่ไปเห็นไปใส่ไปนั่นมานี่ เขาก็ใส่แมสใส่อย่างเนาะ อยู่นี่ก็ลำบากอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ไปมาดเข้าร้านเซวอกเซเว่นไปอย่างก็ต้องได้สแกน ล้างแอลกอฮอล์ก่อนเข้าร้านครับ อืม นี่ครับ <coughs> นั่งรับตีพ่อ <laughs> นี่ครับ
ไม่ใช่สองคนนั้นลงไปข้างล่างแล้วบอก
ไม่รู้น่าจะลงไปแล้วมั้ง นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อจังใดก็ได้เป็นกำลังแรงใจครับ
หน่อไม้ตัวนี้กำลังออกเลยนะ
อืม เพื่อให้ทีมงานหนุ่มสกลสร้างฝันได้เฮ็ดคลิปคิดหยังครับ ก็คือว่าครับลงไปเขาก็ดีครับ ถ้าเขาไปลงแบบ ลง เฟซบุ๊ก จังใดอย่างหนึ่งต่อไปสิบปีเศร้าปีอย่างสี่ครับ เฟซบุ๊กเขาก็เสียมันก็เปลี่ยนเครื่องใหม่แม่นบ่ครับ อันนี้ YouTube มาลงไว้ก็ มีคนเขามาเบิ่งเขาหยังคือว่าลูกหลานลูกหยังเขา เอออยู่บ้านอยู่หยังนี่ครับ ผ่านไปหลายปีเนาะเขาก็อยากเขามาเบิ่งจังซี่ เวลาเขาเฒ่ามาแล้วก็อยากมาเขามาเบิ่งจังซี่เขาก็ <coughs> มีเป็น YouTube ครับก็เก็บไว้ในช่อง YouTube ของเขาเลยแหละครับแต่เขามาเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ การอยู่การกินแต่ก่อนเขาก็เขาก็บ่อายคนพี่น้อง อืมการอยู่การกินของเขาเขาก็สามารถให้
ไอก็อดตัว
สามารถให้แพร่ภาพให้ลูกหลาน เขามาชมเขามาอย่างครับ อืมลูกหลานเขาใหญ่ขึ้นมาเนาะมีลูกมีหลานนะสิเขามาเบิ่งคลิปเขา แต่สมัยก่อนเขากินอยู่ใดเฮ็ดเฮ็ดแนวใดเขาไปประเทศใดสิ เออเขาก็สิว่าบ่ว่าเขาตัวนะพี่น้องแม่นบ่ล่ะ อืม ครับ ครับ แก้ไปก็นั่งรับไปพร้อมหิวน้ำแห้งเพิ่นก็ได้เอาถือน้ำส้มมาก็จักไปทางใดบุ
ไอ้อ้วนนุ่งไอ้
ฮะ
ไอ้เบ้งเอาไป
เหรอ
หาลากเนี่ย
ฮะทีนี้เราก็ได้กินน้ำส้วมเดี๋ยว
น้ำส้วมไปกลับไปบ้านก่อนแล้ว
<laughs> ครับนะครับ
น้ำแดงก็ไม่มีมีแต่มีแต่น้ำส้วมเลย
นี่ครับ นะครับเล่ากับบทธรรมดาเลยครับพ่อใหญ่เนี่ยครับนั่งไปนั่งมาแล้วก็แกะไปนั่งรับไปพร้อมเรามีวีซ่าเนาะเราว่า อืมคือจังนั่งเบิ้งโทรศัพท์โทรศัพท์นี่
ภาษา ภาษา ภาษาอะไรอะแค่แกะหน่อไม้ขนาดทำงานก็ยังน่าหลับแล้วยังจะทำงานได้เสีย
เออ <laughs> นี่ครับ
แจ๋ว
ฝากกดติดตามเราด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจ สิได้พากันกลับเลยได้ครับพี่น้องครับ แกะปอกนี่ก็พากันกลับแล้วครับนะครับ ก็คือว่านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ อ่า นะครับ เนี่ยก็เพื่อสิปอกแล้วนะครับนี่ครับ มีดก็มาด่างเดี๋ยวทีมงานอีก สองคนก็กลับก่อนครับยุ่งมันหลาย ผมก็นั่งเฝ้าเฮียเพิ่นนี่แหละอ้ายทรายครับ อืมเหตุการณ์เหตุงานกับเมื่อย วันเสาร์อาทิตย์มาเฮาบ่มีโอบ่มีหยังก็มาหาอยู่หากินจังซี่แหละครับ อืมไปซื้อข้าวกับแพงเนาะพี่น้องเนาะ อืม แต่ท่านครับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับพี่น้องครับเฮียไหมโบกมือนะ บ๊ายบาย
เหนื่อยมากเลยพี่
แก้ว จุ๊บจุ๊บ